ต่อไปเชิญท่านสำลีรักสุธีครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมสำลีรักสุธีบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย ชาวจังหวัดมหาสารคามครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผม ก็ไม่อยากจะพูดนะครับแต่ฟังไปฟังมาก็อดไม่ได้ครับ เหตุที่ไม่อยากจะพูดก็เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดครั้งหนึ่งแล้วว่าต่อไป จะไม่มีใครอยากจะพูดคำว่าปฏิรูป อีกแล้ว เพราะ คำว่าปฏิรูปนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นคำที่ หมดศักดิ์ศรี หมดความศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว เพราะพูดแล้วทำไม่ได้ครับ ผมก็เลย พูดครั้งก่อนนั้นว่าต่อไปจะไม่มีใครอยากจะพูดคำว่าปฏิรูป ครับท่านประธานครับผมขอเท้าความนิดหนึ่งก่อนจะมีคำว่าปฏิรูป มาบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับ นั่นก็คือ มีกลุ่มคน กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่มีการ เรียกร้องมีการเดินกระบวนมีอะไรแล้วก็มีกลุ่มต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มเดิมมาเป็นครั้งที่สองเป็น3ครั้งนะครับ แล้วก็มีคำนี้ตามมา นั่นก็คือคำว่าปฏิรูป โดยลงทุนเป็นถ้าเราคิดถึงความเสียหายคิดถึงเงิน คิดถึงเศรษฐกิจที่มันล้มไปนะครับเป็นแสนแสนล้านนะครับ เพื่อให้มีคำว่าปฏิรูปคำสั้นๆนี้แหละครับ มาอยู่ในรัฐธรรมนูญ ประเทศไทยบอบช้ำครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักประเทศไทย เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้ง3ครั้งนั้นนะครับ รู้สึกเจ็บปวด ประชาชนทั่วประเทศเจ็บปวดกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคำว่าปฏิรูปมาบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ เราแบ่งเป็น12ด้าน ด้านที่ผมพูดทุกครั้งนั้นก็คือด้านการศึกษาท่านครับ ด้านการศึกษาเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยผมแทบจะบอกว่าไม่ก้าวหน้านอกจากจะไม่ก้าวหน้าไม่มีการปฏิรูปแล้ว กลับถอยหลังเสียด้วยซ้ำ ทำไมถึงบอกว่าถอยหลังครับ แทนที่ท่านจะไปจะปฏิรูปกระบวนการเรียนการสอนไปปฏิรูปวิธีการเพื่อที่จะทำให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ที่ดีมีความคิดที่สร้างสรรค์ทันสมัย ท่านกลับไปมัว ปฏิรูปโครงไม่ใช่ว่าปฏิรูปนะครับท่านกลับไปรื้อโครงสร้าง ที่ขณะนั้นเนี่ยครูเขาต่อสู้กันมาเป็นเวลานานกว่าจะได้โครงสร้างนั้นนะครับครูต้องเจ็บปวดครูต้องเสียสละกว่าที่เขาจะได้รูปแบบการปกครองที่เขาต้องการ ท่านกลับไปใช้โครงท่านกลับรื้อโครงสร้างนั้นแล้วไปใช้โครงสร้างเดิมที่ใช้กันมาแล้ว40กว่าปีครับ นั่นก็คือท่านไปใช้ ศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการอำเภอ โดยที่ท่านไปหวนไป ฝันถึงอดีตที่ผ่านมานะครับว่า นั้นคือ ผมอยากจะใช้คำว่าเหตุผลทางการเมืองนะครับ ท่านไปรื้อโครงสร้างการศึกษาโดยใช้เหตุผลทางการเมืองเป็นหลัก ทำไมถึงบอกว่าเหตุผลทางการเมืองครับ ก็เพราะว่าในอดีตนั้นนะครับศึกษาธิการอำเภอศึกษาธิการจังหวัดคือหัวคะแนนของนักการเมืองที่ดีครับ เมื่อถึงการเลือกตั้ง นะครับ ฝ่ายเป็นรัฐบาลก็จะใช้หัวคะแนนใหญ่ก็คือศึกษาธิการจังหวัด ศึกษาธิการจังหวัดก็ส่งทอดไปศึกษาธิการอำเภอศึกษาธิการอำเภอก็ส่งทอดไปยังครูใหญ่ครูใหญ่นี่คือสมัยก่อนนะครับครูใหญ่ก็ไปหาครูสายผู้สอนไปหาครูน้อยครูน้อยก็ลงสู่ประชาชนอันนั้นคือเหตุผลการเมือง ในสมัยอดีตเป็นมาอย่างนั้นจริงๆครับแต่ปัจจุบันนี้ท่านฝันผิดครับ การปฏิรูปจึงเกิดการต่อต้านจากครูแล้วก็จากคนทั่วๆไป อย่าง ขนาดใหญ่ครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะเหตุการณ์มันเปลี่ยนแล้วครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านอาจได้ผล แต่เหตุผลทางการศึกษาไม่ได้ผลครับท่านจะต้องกลับมาใช้รูปแบบที่ครูเขาต่อสู้มานะครับ ครับการปฏิรูปการศึกษา ผมอยากจะให้ ท่านได้ลงไปสู่เด็กลงไปสู่ห้องเรียน แต่ที่ผ่านมาไม่มีเลยครับ อันที่จริงผมไม่อยากจะบ่นผมไม่อยากจะว่าไม่อยากจะ ต้องมา บ่นให้ชาวบ้านเขาฟัง ว่าการปฏิรูปที่เราต่อสู้มา ในสงครามสีเสื้อ3 ครั้งนั้น ล้มเหลวครับ เพราะฉะนั้น นะครับ การปฏิรูปการศึกษาท่านจะต้องเดินหน้า ท่านจะต้องนำสิ่งที่มันก้าวหน้าสิ่งที่มันทันสมัยเข้ามาให้ผมเห็นหน่อยครับ ผมอยากจะ ที่จริงเนี่ยตรงกันกับท่าน อาจารย์กนกนะครับท่านพูดตรงเป๊ะเลยตรงกันกับใจของผมคือต่อไปผมไม่อยากจะพูดแล้วนะครับ ที่จริงผมว่าจะไม่พูดในวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายก็ได้ พูดครั้งสุดท้ายนี่ไม่ใช่เป็นลางไม่ดีนะครับผมหมายถึงว่า <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเรื่องการปฏิรูปการศึกษาอีกแล้ว เพราะในครั้งแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะท่านไม่มีอะไรเข้ามารายงานเลยในครั้งแรกนะครับสมัยที่อยู่ TOT นะครับไม่มีเลย ครั้งที่สองก็มีนิดหน่อยครั้งนี้ก็ยังไม่มีอะไรอีกแล้ว ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมรู้สึกว่าท่านที่นั่งอยู่ข้างบนนี้ท่านก็ไม่อยากจะพูดแล้วแหละครับคำว่าปฏิรูปปฏิรูปเนี่ย เพราะมันเสียเวลาจริงๆเสียเวลา และก็เสียงบประมาณครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆนะครับเพราะว่าพูดนี้ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายถึงว่าผมต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฝ่ายอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดถึงรัฐบาลไม่พูดถึงรัฐมนตรีผมพูดถึงคณะปฏิรูปที่ นั่งอยู่ข้างบนนี้แหละครับ เขามอบให้ท่านแล้วแต่ว่าท่านทำไมทำงาน จะเรียกว่าไม่ได้ผลก็ได้นะครับ อย่างพระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยนะครับท่านทำมาโอ้โหทำแบบ เห็นไหมท่านต้อง กลับไปเลยนะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยเดินต่อไม่ได้เลยแล้วก็เสียงบประมาณไปเท่าไหร่เสียเวลาไปเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยพวกบรรดาครูทั้งหลายเนี่ยก็ต้องร่วมกันสร้างฉบับของเขาขึ้นมาเพื่อที่จะยื่นต่อสภาอาจจะไม่นานนะครับเขาเข้าชื่อกันแล้วเพื่อที่จะร่างพรบนี่ขึ้นมาซึ่งท่านประธานที่นั่งอยู่ข้างบนนี้ก็ ขอโทษนะที่ท่านก็ได้ไป ถูกเชิญไปเหมือนกันผมเองก็ถูกเชิญไปเหมือนกันเพื่อที่จะร่างพรบของครูฉบับที่แท้จริง ส่วนฉบับที่ท่านปฏิรูปคณะปฏิรูปสร้างขึ้นมานั้นถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่สอดคล้องกับยุคสมัยครับผมเองก็
หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับขอบคุณพระคุณท่านมากๆครับท่านประธานครับ